ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ราวสี่สิบปีมาแล้ว หมาย หญิงตั้งครรภ์ใกล้คลอด อาศัยอยู่กับยายจอยแม่ของเธอ และเสกผู้เป็นสามี เสกและหมายนั้นมีอาชีพทำนาเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆในหมู่บ้าน
ปีนี้มันแล้งกว่าทุกปีจริงๆ ฝนไม่ยอมตกลงมาให้ทำไร่ไถนากันเลย ไอตัวเล็กในท้องก็ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว คืนเป็นแบบนี้เราจะเอาข้าวที่ไหนกินกันล่ะพี่
หมายตัดพ้อกับเสกผู้เป็นสามี เพราะหมู่บ้านของพวกเขาในปีนี้นั้น แห้งแล้งมากซะเหลือเกิน ไม่ต้องคิดมากให้ตัวเองเครียดหรอก ในหนองคลองบึงก็ยังมีปูมีปลาให้พอได้กินอยู่ พอตกค่ำของวันนั้น หลังจากที่พวกเขาได้ถกเถียงกันเรื่องฟ้าฝน ก็ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้พวกเขาดีใจเป็นอย่างมาก เสกที่เป็นหนุ่มชาวนา เมื่อฝนตกลงมาก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสเหมาะที่จะออกไปตบกบตามทุ่งนา เขาไม่รอช้าเตรียมไฟและไม้ตบกบอย่างไว เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมานะ ฝนไม่ตกนานขนาดนี้กบเขียดคงออกมาให้จับกันเยอะแน่ๆ เมื่อเสกออกจากบ้านไป หมายก็นั่งเล่นพูดคุยกับยายจอยผู้เป็นแม่อยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ไม่นานนัก ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีเสียงโอดโอยของตาหอมชายแก่ข้างบ้าน ที่แกป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้วลูกหลานก็ไม่อยู่ดูแล น้ำเสียงของตาหอมนั้น เมื่อได้ยินทีไร ก็ทำให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดและทรมานของแก แต่มันก็ปนไปด้วยความน่ากลัวอยู่ไม่น้อย เพราะชาวบ้านได้เล่าลือกัน ว่าตาหอมชายแก่ที่ป่วยติดเตียงนั้น ในตอนกลางวันแกจะลุกไปไหนไม่ได้ แต่ทว่าพอตกกลางคืน ก็มักจะมีคนเห็นแก ออกมาเดินตามหมู่บ้าน ทำให้ผู้คนต่างลือกันว่าตาหอมนั้นแกเป็นปอบ สองแม่ลูกที่ได้ยินเสียงนั้นก็นึกกลัวขึ้นมารีบขึ้นบ้านนอนกันแต่หัวค่ำ พอตกดึกก็มีเสียงหมาเห่าหอนดังละงมไปทั่วหมู่บ้าน จนในที่สุดเสียงหมาที่เห่าหอนนั้นก็มาหยุดที่บริเวณหน้าบ้านของหมาย จึงเป็นเหตุให้หมายต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาในเวลากลางดึก ด้วยความอยากรู้ว่าหมาเห่าหอนอะไรกันแน่ หมายจึงค่อยๆลุกเดินไปแง้มหน้าต่างที่บริเวณหน้าบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นช่างเป็นอะไรที่น่าแปลกใจ ตาหอมที่ร่างกายซูบผอมขอบตาดำคล้ำ สภาพของแกในตอนนี้ไม่ต่างจากศพเดินได้ แกกำลังยืนตากฝน จ้องมองมาที่หน้าต่างบ้านของหมาย ราวกับรู้ว่าหมายนั้นกำลังแอบมองอยู่ ด้วยความกลัวหมายจึงรีบปิดหน้าต่างและกลับเข้าไปนอนอย่างเดิม พอรุ่งเช้า หมายก็ได้เล่าเรื่องที่ตนเห็นให้กับเสกและยายจอยฟัง
ไม่มีอะไรหรอก ตาหอมแก่ๆแล้ว คงหลงหลงลืมลืมๆเดินไปเดินมาอยู่แถวๆนี้แหละ
ยายจอยพูดปลอบใจลูกสาวเพราะเกรงว่าจะทำให้หมายที่กำลังท้องเกิดความเครียดและกังวล เมื่อเวลาผ่านไปราวหนึ่งอาทิตย์ ลูกสาวของหมายก็ได้คลอดออกมา เสกนั้นกังวลเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่มีเวลาดูแลลูกและเมียของเขาเลย ปลายฝนเช่นนี้เสกต้องเร่งทำนาก่อนที่ฝนจะหมด โดยที่เขาจะต้องนอนเฝ้าไร่นาและเข้ามาที่บ้านแค่ช่วงเช้าเท่านั้น ในสมัยก่อน หลังจากการคลอดลูก ผู้เป็นแม่จะต้องอยู่ไฟเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน เสกและยายจอยจึงได้เตรียมข้าวของสำหรับอยู่ไฟให้กับหมาย โดยก่อไฟไว้ที่ข้างแคร่ใต้ถุนบ้าน พร้อมต้มน้ำร้อนไว้ให้อาบโดยใส่สมุนไพรพื้นบ้านลงไปในหม้อต้ม พอทำอะไรเสร็จสรรพ เสกก็เตรียมตัวจะออกไปนอนเฝ้าไร่นาอย่างเคย พี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวคืนนี้จะไปใส่เบ็ดหาปลา ถ้าได้ปลามาเยอะพรุ่งนี้จะได้เอามาทำกินกัน เมื่อล่ำลากันเสร็จแล้ว เสกก็รีบออกเดินทางไปที่ทุ่งนาเหมือนอย่างทุกวัน พอน้ำสมุนไพรเดือดได้ที่ หมายก็เอาหม้อต้มน้ำไปผสมกับน้ำอุ่น ก่อนที่จะนำไปอาบชำระล้างร่างกาย พออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ต้องนำกิ่งไม้หนามมากองปิดไว้ในบริเวณที่ตนอาบน้ำตามความเชื่อของคนโบราณเพื่อป้องกันไม่ให้ผีปอบผีกระสือที่ได้กลิ่นคาวแม่ลูกอ่อนนั้นตามกลิ่นมาได้ หมายและลูกสาวที่เป็นทารกแรกเกิดต้องอยู่ไฟกันจนดึก สักพัก ยายจอยก็มาพาหลานน้อยขึ้นไปนอนบนบ้านเพราะกลัวว่าถ้าตกดึกมีฝนมีหมอกลงมา เด็กที่ยังเล็กจะไม่สบายเอาได้ ส่วนหมายนั้นก็ต้องนอนอยู่ไฟที่ใต้ถุนบ้านเพียงลำพัง ซึ่งการอยู่ไฟในสมัยก่อนได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยให้ร่างกายของหญิงหลังคลอดนั้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้น โดยการอยู่ร้อนกินร้อนพร้อมด้วยการดื่มน้ำต้มสมุนไพรพื้นบ้าน หมายที่อยู่ไฟเพียงลำพัง ในบรรยากาศที่วังเวงและเยือกเย็นในคืนนี้ก็ได้นอนหลับๆตื่นๆอยู่บนแคร่ด้วยความไม่สบายตัว ไม่นานนักก็มีเสียงร้องโอดครวญโหยหวนดังมาจากทางบ้านของตาหอม
โอ้ย โอ้ย
หมายที่ได้ยินเสียงนั้นก็เสียวสันหลังวาบหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด เขาพยายามข่มตานอนให้หลับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรในคืนนี้ เมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก หมายก็ได้คล้อยหลับไป กลางดึกคืนนั้น หมายได้ตื่นขึ้นมา ด้วยอาการปวดท้องอย่างไม่ทราบสาเหตุ ความรู้สึกของหมายในตอนนี้เหมือนไส้จะขาดออกจากกันยังไงอย่างนั้น ได้แต่นอนขดตัวด้วยท่าทีที่เจ็บปวด แม้แต่จะร้องเรียกยายจอยที่อยู่บนบ้านให้ลงมาช่วยก็ยังทำไม่ได้ หมายนอนเจ็บปวดอยู่นานนับชั่วโมง ก็ไม่มีวี่แววว่าความเจ็บปวดนี้จะหายไปเลย ในระหว่างที่หมายกำลังนอนหมดเรี่ยวแรงอยู่นั้น ก็มีเสียงฝีเท้าย่ำใกล้เข้ามา ทำให้หมายดีใจคิดว่าคงมีคนมาช่วยตนแล้ว แต่เมื่อได้เพ่งสายตามองให้ดีกลับพบว่าเจ้าของเสียงนั้นคือตาหอม หมายเห็นว่าตาหอมนั้นกำลังเดินเข้ามาหาตน ยิ่งทำให้คิดได้ว่านี่คงเป็นฝีมือของปอบตาหอมเป็นแน่ หมายใช้แรงเฮือกสุดท้ายวิงวอนตาหอม
อย่าทำอะไรฉันเลยนะตาหอม ฉันกลัวแล้ว
ตาหอมเดินตรงเข้ามาโดยไม่ฟังคำร้องขอของหมาย แกเดินเข้ามาพร้อมกับมือที่ถือขันอะไรบางอย่าง กินยานี่ซะแล้วเองจะดีขึ้น ตาหอมพูดเสร็จก็วางขันน้ำสมุนไพรไว้ข้างกายของหมายและเดินลับหายไปในความมืด หมายเองก็กล้ากลัวที่จะดื่มน้ำในขันนั้นเพราะกลัวว่าตาหอมจะใส่ของให้กลายเป็นปอบไปด้วยอีกคน หมายนอนทนกับความเจ็บปวดอยู่นาน จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจยกน้ำในขันนั้นขึ้นมาแล้วกินจนหมดเพราะทนกับความเจ็บปวดนี้ไม่ไหวแล้ว หลังจากที่หมายกินน้ำในขันนั้นได้ไม่นานอาการเจ็บปวดนั้นก็ค่อยๆทุเลาลง หมายจึงได้ล้มตัวลงนอนและหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า พอรุ่งเช้า หมายก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้เสกและยายจ่อยฟัง หมายไม่รู้สึกกลัวตาหอมอีกต่อไป เพราะตาหอมนั้นเป็นคนที่ช่วยชีวิตตนไว้ ถ้าไม่ได้ตาหอมที่เอายาสมุนไพรมาให้ ตนคงทนความเจ็บปวดไม่ไหวสิ้นใจตายไปแล้ว ในเช้าของวันนั้นหมายได้ตัดสินใจให้ยายจ่อยและเสกพาตนไปเยี่ยมตาหอมที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านของตาหอม กลับต้องสลดใจเป็นอย่างมาก ตาหอมนั้นนอนตายขึ้นอืดอยู่ในบ้าน เสกที่เห็นดังนั้นจึงได้รีบวิ่งไปตามชาวบ้านให้มาช่วยกันดู สภาพศพของตาหอมนั้นเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน แกสิ้นลมหายใจอยู่ในบ้านเพียงลำพังโดยไม่มีใครเหลียวแลเพียงเพราะข่าวลือที่ว่าแกเป็นปอบทำให้ไม่มีใครกล้ามาใกล้บ้านของแก หมายที่เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารและเสียใจเป็นอย่างมากที่เคยมองว่าตาหอมนั้นเป็นปอบที่จะมาทำร้ายตน แต่หมายเองก็ต้องรู้สึกประหลาดใจ ว่าถ้าตาหอมแกตายไปได้สามวันแล้ว แล้วสิ่งที่ตนได้เจอทั้งสองคืนนั้นคืออะไรกันแน่ หมายรีบกลับมาหาขันน้ำที่ตาหอมเอาให้ไว้เมื่อคืนแต่ก็ไม่พบ ยิ่งทำให้แน่ใจว่าที่ตนเห็นนั้นคือวิญญาณของตาหอม แต่ในใจของหมายตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญนอกจากอยากขอบคุณตาหอมที่ช่วยชีวิตตนเอาไว้จากอาการปวดท้องเมื่อคืน หมายรู้สึกผิดที่เชื่อคำลือของชาวบ้านจนลืมที่จะมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขาเสียใจมากที่บ้านอยู่ใกล้กันแท้ๆแต่กลับช่วยอะไรตาหอมไม่ได้เลย พิธีศพของตาหอมถูกจัดขึ้นเล็กๆในวัดป่าของหมู่บ้าน ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยกันทำบุญส่งไปให้แก ชาวบ้านบางส่วนก็ยังกล่าวหาว่าแกเป็นปอบอยู่ แต่ครอบครัวของเสกและหมายนั้น ตอนนี้เชื่ออย่างสนิทใจว่าตาหอมเป็นคนดี เพราะตลอดเวลาที่คนกล่าวหาว่าแกเป็นปอบแกก็ไม่เคยทำร้ายใคร และไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แม้แต่ในวันที่แกตายไปแล้วก็ยังถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นปอบโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ปอบตาหอมคืนอยู่ไฟ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ทั้งที่พบเจอด้วยตนเองหรือได้ยินมาจากคนอื่น ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจ Lorndiary ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม Lorndiary ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ